บอลบอลมันจะขยิงเลย สตาฟเข้าไหน สตาฟนี่ออนกราว
เข้าได้ก็เอา ใส่กับน้องบ้าใส่กับมาเตรียมวิ่งแล้ว
เอาสตาฟเข้า เอาสตาฟเข้า
มาบ้างออกไปออกไปออกไปอยู่ตรงกลาง
เอาสมาคมนั่งตรงกลาง นอนเลย นอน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 
ไปไปไปกับกล้องไป เอาคนเนี้ย
หาตังค์ไม่ใช้ประโยชน์
โอ้ยท้อง